อาต้องรับให้ได้ ต้องรับให้ได้เพราะตีออกมาแล้วอ่ะ
ลองให้ตรงสิลูก ไอ้กล้องมันไม่ตรงผ้านี่นะ
แล้วอาจารย์
สวัสดี
โอ้อาจารย์มีพระเยอะแยะเลยดิ
ไม่ใช่ของผมของเขา
โอ้ของเขาเหรอ
ของผมอยู่นี่
โอ้
แท้ไหม ดูดิแท้ไหม
อันนี้ไล่ขิงไงไอ้เขียวเนี่ยคือหมายว่ามันเป็นสนิมเขาเรียกอะไรสนิมเนี่ย มีแต่ว่าต้องเป็นเขียวเขียวที่
แท้ไหมเซียน แท้ไหม อ๋อองค์นี้ก็แท้
ว่าต้องเป็นเขียวเขียวที่
แล้วเนื้อเป็นอะไรเนื้อ
เนื้อต้องสำริด
ผมดูราคานี่แค่หน้าบอกเท่าไหร่ อยู่เนี่ยว่าจะเป็น
ดูประวัติวันนั้น
ไหนมาดูดิ
รูปเทวดา
เซียนน้อย
รูปพระแล้วก็เป็นรูปเทวดา
ผมก็ตีไปทางเหนือ
เซียนอุ้มกบินบุรี
เที่ยงก็มัน นี่เรียกอะไรสมเด็จ
สมเด็จ พ่อรวย
หลวงปู่หมุน
ท้าวเวสสุวรรณ
บอกที่อันนี้เขาเรียกอะไรพระอะไร ข้างหน้าดิสองข้างหน้า
ท้าวเวสสุวรรณ
ไก่
ไก่
พลิกสองข้างหลังด้วย เออดูว่าต้องดูข้างหลังเออ
เนี่ย เห็นเลย ไม่เห็นเลย
หนุมาน
อนุมาน
เออ
อนุมานของพระปานนวันนาโค
แท้ไหม
เครับ
หนูชอบส่องพระ มานานยังครับ
นานนานนะ
ครับครับ อันนี้จ๋าแท้100%
คือผมเป็นคนเก็บพระเครื่องอยู่แล้วพอดี ก็คือ เราแบบ ผมหยิบพระเครื่องออกมาคัดคือมาดูตำหนิดูพิมพ์ดูอะไรอย่างเงี้ยคือ ดูความสวยงามพอดีน้องเขามาขอดูคือลูกชายผมก็คืออยากรู้ คือป.2 แล้วก็ถามว่าพ่อพระองค์นี้ชื่ออะไรอะไรคือเขาสนใจตั้งแต่เล็กๆแต่คือเด็กก็คือแต่เขาก็ สอนเขาว่าดูแบบนี้พระองค์นี้เป็นพระเนื้อผงพระเหรียญพระอะไรอย่างเงี้ยครับ บางทีเราได้พระมาเราก็ มาคัดมาส่องที่บ้านเงี้ยเขาก็ มาขอดู แล้วก็ให้เขาดูแล้วก็สอนเขา เพราะเราก็พื้นฐานเราก็ชอบพระเครื่องอยู่แล้ว
อืม
พอดีลูกก็เราก็พาลูกไปทำบุญวัดนั้นวัดนี้บางทีเขาก็ ถามว่าพระองค์นี้ชื่ออะไรพ่อองค์นั้นชื่ออะไรอย่างนี้เราก็ให้ความรู้เขาเบื้องต้น
อืม
แต่เรื่องการส่องพระนี่คือเขาอยากรู้อยากเห็นของเขาเองเขาชอบ
อืม
เขาเห็นเราส่องเขาก็อยากรู้ว่าอันนี้มันคืออะไร
อืม
พระองค์นี้ชื่ออะไรเป็นพระเนื้อผงหรือว่าเป็นพระเหรียญ ชื่อหลวงพ่ออะไรอย่างเงี้ยครับ
คือเขาสนใจมาตั้งแต่เด็กๆใช่ไหม
ก็สนใจตั้งแต่ เด็กๆครับเพราะว่าช่วงนั้นผมจะพาลูกไปทำบุญบ่อยมาก
อืม